บ่แม่นดอก
ต่อหัวเสือครับหวัดดีนะครับนี่เบิ่งต่อหัวเสือเนาะพี่น้อง เที่ยวไปเที่ยวมาบ่พ้อจักเทื่อ กล้วยโดนเตนโดนเตนอยู่ครับใหญ่เติบนะครับ ประมาณสามด่างสี่ด่างนะครับ ผมซูมให้เบิ่งใกล้ๆนะครับ เอฟ ซี ครับโอ้ยอยู่ต้นขามนะครับอยู่เรือนคนนะครับ นี่คือต่อหัวเสือเลยครับเด้อพี่น้องเฮา ผู้ใดเป็นเซียนต่อเซียนต่อนะครับ ในช่วงนี้นะครับ กิโลโอ้ยกล้วยนวลเนียนนวลเนียนเลยครับ ล่มเนาะ ในช่วงหน้านี้นะครับตั้งแต่เดือนอ่าพฤษภาไปหา สิงหากันยาเนาะครับเนาะต่อจะมีราคานะครับโลละ ห้าร้อยหกร้อยบาทนะครับ เป็นกิโล ครับผมเลยเห็นผมเลยถ่ายเบิ่งนะครับอยู่ต้นขามนะครับ ให้ เอฟ ซี เฮาเบิ่งเนาะ เดี๋ยวบัดคาเพิ่นเอาจั่งใดเฮาจั่งมาเบิ่งเนาะครับมันอยู่บ้านเพิ่นนะครับ หน้านี้คือเป็นหน้าหาต่อหัวเสือนะครับผู้เอาเป็นผู้ลางคนเอาเป็น เพิ่นเซียนเนาะครับเพิ่นก็ได้นะครับ นี่นะครับ ฮังใหญ่เติบเด้
ง่ายตัว อันนี้มันก็อยู่ว่าส่งอันนี้แน่
แต่อยู่งาเป็นอยู่ดอก นะครับนี่เห็นบ่ถนนนะครับนี่ถนนนะครับนี่ ข้างเรือนคนพอดีนะครับเนาะ โอ้งามอีหลีครับงามอีหลี เดี๋ยวเพิ่นจูดเพิ่นเอาเนาะจั่งมาเบิ่งนะครับ เพราะว่ามันก็อยู่ในบ้านเพิ่นก็เป็นเจ้าของเพิ่นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ให้รับชมเพียงแต่เท่านี้นะครับเนาะ ขอบคุณครับ